เอ่อมีอะไรอีกเช่นว่า โยมเคยได้ยินเขาพูดกันว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไหม เคยใช่ไหมอ่า แต่ปรากฏว่าใครพูดคำนี้ในครั้งพุทธกาลเนี่ยโอ้โหถูกตำหนิว่าเป็นโมฆะบุรุษเลยนะ อ่าเป็นบุรุษผู้ว่างเปล่าจากความดีนะ อ่า สาติเป็นคนพูดนะเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี่ พูดว่าวิญญาณเนี่ยเวียนไปในภพนั้นภพนี้เนี่ยนะ พุทธเจ้าเรียกสาติมาตำหนิต่อหน้าภิกษุ นะ นะเราไปดูพระสูตรนี้ พุทธเจ้าไล่ถามเนี่ย โมฆบุรุษเธอรู้ทั่วถึงธรรมที่เราแสดงแล้วนี้เมื่อแสดงแก่ใครเล่าไหนตถาคตบอกเมื่อไหร่ว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดโดนเลยเห็นไหม อ่าพูดผิดจากพุทธเจ้าไม่ได้เพราะคำพุทธเจ้าเป็นอากาลิโกกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาด ดังนั้นเราไปพูดผิดจากพุทธเจ้าปุ๊บเป็นการบิดเบือนพระสัทธรรมทันทีเลยนะ เรากล่าวว่าวิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมากคือวิญญาณเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเกิดดับตลอดเวลานะเกิดเพราะเหตุปัจจัยดับเพราะเหตุปัจจัยนะ เว้นจากปัจจัยแปลว่าเหตุแล้วความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณมิได้มีดังนี้ไม่ใช่หรือ โมฆบุรุษเมื่อเป็นอย่างนั้นเธอชื่อว่าย่อมกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ตนเองถือเอาผิดด้วยเธอน่ะถือถ้อยคำผิด กล่าวตู่เรา ย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วยย่อมขุดตนเองด้วยข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนานโอ้โหโดนว่าเป็นชุดเลยเห็นไหมนี่อืม นี่ชาวพุทธเราต้องเปลี่ยนใหม่เลยนะอาตมาก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะเนี่ยเคยพูดมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ่าไม่ได้นะ เปลี่ยนกันหมดต้องเปลี่ยนเราปรับเราปรับตามพระศาสดาไม่เสียหายอะไรนะ และตกลงแล้ว อาตมาอธิบายเรื่องนี้ก็มีคนเข้าใจผิดอีกนะคิดว่าการเวียนว่ายตายเกิดไม่มี การเวียนว่ายตายเกิดมีแต่ไม่ใช่วิญญาณเป็นผู้เวียนว่ายตายเกิดวิญญาณเป็นธาตุรู้ที่เกิดดับตลอดวิญญาณไม่รู้เรื่องอะไรวิญญาณไม่ใช่ชีวิต เหมือนฝนตกแดดออกเนี่ยมันไม่รู้เรื่องอะไรมันทำงานไปตามภาษาของมัน คนที่เวียนว่ายตายเกิดคืออะไร พระศาสดาเรียกว่าสัตว์ นะอ่าไปดูพระสูตรนี้นะ พระองค์บอกภิกษุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏบางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เห็นนะเพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ นะ เห็นไหมว่าสัตว์ นะสัตว์เป็นคนแล่นไปท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏไม่ได้ตรัสว่าวิญญาณเลยไม่เคยมีสักคำโยมตรวจดูได้เพราะพระเจ้ายืนยันพระองค์ไม่เคยพูด บาลีใช้คำนี้ว่าสัตตะ สัตตาหรือสัตตานังนะ ก็คือภาษาไทยก็ใช้คำว่าสัตว์ นะ แล้วทีนี้นิยามของคำว่าสัตว์คืออะไร นะ พระศาสดาตอบไว้กับราธะบอกราธะ ความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใด ที่มีอยู่ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณ การติดแล้วการคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ย นะจึงถูกเรียกว่าสัตว์ นะ อันนี้นิยามของคำว่าสัตว์ คือผู้ที่เข้าไปหลงยึดในขันธ์ทั้งห้า มันไม่ใช่ขันธ์ห้านะมันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งถูกนิยามเรียกว่าสัตว์นะขณะที่ยังมีอวิชชาหลงยึดขันธ์ห้า เมื่อได้สดับในธรรมของตถาคตเนี่ยอวิชชาหมดไปปฏิบัติมรรคแปดอวิชชาจางคลายหมดไป สิ่งสิ่งหนึ่งนี้เมื่ออวิชชาหมดจะถูกเรียกใหม่ว่าวิมุตติญาณทัศนะ นะผู้รู้ในวิมุตติ นะดังนั้นมันเป็นนิยามเรียกชื่อของสิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งกำลังมีอวิชชามาหลงยึดขันธ์ห้าจะถูกเรียกว่าสัตตานัง นะ แล้วถ้าหมดอวิชชาแล้วจะถูกเรียกใหม่ว่าวิมุตติญาณทัศนะผู้รู้ในวิมุตติ <coughs> นั่นแสดงว่า พวกเราก็มีความเป็นวิมุตติกันอยู่ทุกคนมีสภาวะของความไม่ตาย เพียงแต่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกจึงทำให้ เกิดแก่เจ็บตายไปกับขันธ์ทั้งห้า นะ นั่นแสดงว่าเรากำลังประพฤติปฏิบัติเพื่อกลับเข้าไปสู่สภาวะเดิมของตนเองนั่นเอง นะ เที่ยวมาไกลแล้วเที่ยวมานานแล้วเที่ยวมาในสังสารวัฏตลอดกาลยาวนานนะ และทุกคนก็เคยเกิดมา <coughs> ทุกรูปแบบ เป็นพรหมเป็นเทวดา เป็นเดรัจฉานเป็นมนุษย์เป็นเปรตวิสัยเป็นสัตว์นรกเคยเกิดกันมาหมดเลย พุทธเจ้าบอกว่า น้ำตาที่เธอเคยร้องไห้เนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ นานขนาดไหนโยมนะอ่า เลือดที่ไหลออกจากคอเธอเพราะเธอเคยเกิดเป็นเดรัจฉานแล้วถูกฆ่าตัดคอ เลือดที่พุ่งออกมาเนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ โอ้โหเราก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมา ยาวนานมากนะ พุทธเจ้าบอกเธอเคยเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชายผู้หญิงผู้ชายเกิดสลับไปกันมากันแล้วหมดเลย นะ เคยเกิดเป็นคนรวยมาแล้วตลอดกาลยาวนานพวกเราเนี่ยเคยรวยกันมาแล้ว นะและพวกเราก็เคยจนมาแล้วตลอดกาลยาวนานด้วยเคยพิการมาแล้วตลอดกาลยาวนาน นะ เนี่ยพุทธเจ้าให้เห็นว่า สังสารวัฏนี้ยาวไกลมาก ดังนั้นถ้าใครสักคนหนึ่งคิด เบื่อในสังสารวัฏเนี่ยมีทางออกไหมจากความแก่เจ็บตายนะพุทธเจ้าบอกมี อริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดนี่คือหนทางที่จะออกจากสังสารวัฏนะ <coughs> พระสูตรนี้ดีเนี่ยนะที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องสัตว์นะ อุปมาเนี่ยอาตมาชอบอุปมาอุปมาน่ารักดีนะ พระองค์บอก เปรียบเหมือนกุมารน้อยๆหรือกุมารีน้อยๆเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินอยู่ ตราบใดเขายังมีราคะฉันทะมีความรักความกระหายความเร่าร้อนมีตัณหาในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเหล่านั้น ตราบนั้นพวกเด็กน้อยๆนั้นย่อมอาลัยเรือนน้อยที่ทำด้วยดินนั้น ย่อมอยากเล่นย่อมอยากมีเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้น ย่อมยึดถือเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้นว่าเป็นของเราดังนี้ ราธะ แต่เมื่อใดแล <coughs> พวกกุมารน้อยๆหรือกุมารีน้อยๆเหล่านั้นมีราคะไปปราดแล้วฉันทะความรักความกระหายความเร่าร้อนตัณหา ในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเหล่านั้น ในการนั้นแหละพวกเขาย่อมทำเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเหล่านั้นให้กระจัดกระจายเรี่ยรายเกลื่อนกลกระทำให้จบการเล่นเสียด้วยมือและเท้า อุปมานี้ฉันใดก็เหมือนกัน นึกถึงตัวเองเลยเคยเล่นเรือนน้อยๆเนี่ยนะอ่านั้นถ้า ใครสมัยก่อนนะอ่าเคยปั้นดินปั้นทรายนะก็จะนึกถึงเรื่องพวกนี้ออก พอเราหมดความสนุกแล้วเราก็เอาเท้าเตะเอามือปัดโอ้ยสนุกมากนะอ่ากระจายเลยแต่ตอนยังไม่หายสนุกนี่ใครอย่ามาแตะนะ <laughs> แตะเป็นเรื่องนะอ่าถนอมรักษาอย่างดีนะ อ่าพระศาสดาอุปมา ทำให้เรานึกถึงอดีตเก่าๆได้นะแล้วก็เห็นภาพชัดเจน หรือพระสูตรเมื่อกี้ที่ ยกว่าสัตว์ผู้มีวิชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏเนี่ย พระองค์ก็เปรียบเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศ คติที่ไปของผู้ที่ต่ำกว่าโสดาบันเนี่ยไม่มีความแน่นอนเหมือนการเหวี่ยงท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศ พอเหวี่ยงขึ้นไปเนี่ยบางคราวมันก็เอาตกเอาโคนลงบางคราวก็เอาปลายลงบางคราวก็เอาท่ามกลางลง พวกเราก็เลยบางทีไปเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นมนุษย์บ้างไม่แน่นอนเห็นนะ แล้วถ้าลงต่ำแล้วอยู่ยาวเลยนะเนี่ย โอกาสขึ้นมาขึ้นมาได้อยู่แต่นานมาก พระศาสดาจึงบอกว่าพระองค์ไม่เห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้าย ยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย เปรียบเหมือนท่อนไม้อันบุคคลซัดขึ้นไปสู่อากาศนะ <coughs> ทีนี้ไล่เลียงมาถึงอะไร นะ เรื่องของพิธีกรรม นะ เรื่องของอ่า สมาธิ นะ สัมมาสมาธิพระศาสดาบัญญัติไว้เนี่ยคือปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน นะ หรือสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะโยมปฏิบัติมรรคมีองค์แปดเนี่ยข้อใดข้อหนึ่งก็ได้นั่นเป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะใช้ในการหลุดพ้นได้ เรื่องของการตรวจวัดความเป็นอริยบุคคล วันนี้จะเอามาแจกให้พวกเราด้วย เพราะเผื่อพวกเราอยากได้อริยบุคคลกันแล้วอืม ฟังฟังมาเนี่ยไม่อยากไปเกิดเป็นเดรัจฉานไม่อยากเกิดเป็นสัตว์นรก ไม่อยากไปท่องเที่ยวในสังสารวัฏอยากออกจากสังสารวัฏและ อ่า เอาตัวนี้ไปอ่านเลยนี่โยมนี่คู่มือโสดาบันนะอ่า จะเป็นโสดาบันต้องพกเล่มนี้เป็นคู่มือ นะ พยายามทำให้เล่มเนี่ยมันพกพาใส่กระเป๋าได้ง่ายๆ โยมจะได้ไม่ต้องพกหนังสือเล่มใหญ่ขนาดนี้นะอ่า ในนี้จะมี พุทธวจนะที่ตรัสเกี่ยวกับโสดาบันไว้ ครบนะ จะมีประมาณห้าสิบกว่านัยยะที่เราสืบค้นได้ นะในฉบับสยามรัฐเนี่ยสี่สิบห้าเล่มเนี่ย โสดาบันดูยังไง โยมอาจจะมองโอ้โสดาบันคงจะสูงน่าดูนะ แต่ถ้าไปดูแล้วเนี่ย ไม่ได้ไกลเกินเอื้อม นะ คุณสมบัติในนี้มีทั้งง่ายและทั้งยากเพราะว่าโสดาบันเนี่ยมีหลายระดับ โสดาบันมีสามระดับ พวกที่มีธรรมะเข้มข้นหน่อยก็เกิดอีกเพียงหนึ่งหนึ่งชาติ นะพวกเอกพีชี พวก เจือจางลงมาหน่อยก็ เรียกว่าโกลังโกละ กลับมาสู่สกุลอีก สองถึงสาม คราว นะเข้ามาอยู่ในตระกูลมนุษย์เนี่ยอีก สองถึงสาม ครั้ง อีกพวกเนี่ยเรียกสักสักตคตุปรมังเนี่ย <coughs> ก็คือ ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้างอีกเจ็ดครั้งเทเวจะมนุษเสจะนะ แต่ผลที่สุดของทั้งสามพวกคือได้เป็นพระอรหันต์แน่นอน ไม่มีภพที่แปดของโสดาบัน นะโสดาบันจะได้ความเป็นพระอรหันต์นะอย่างมากสุดเกิดอีกไม่เกินเจ็ดครั้ง นี่ประโยชน์ของความเป็นโสดาบัน และโสดาบันจะพ้นแล้วจากอบายทุกติวินิบาตนรก ไม่ต้องไปเดินเล่นในนรกนะจบละอ่า พอกันที ชาตินี้ใช่ไหม อ่าเราเกิดตายมาหลายครั้งแล้ว ร้องไห้อีกเจ็ดครั้ง นะอ่า <laughs> ตอนนี้โสดาบันเป็นอย่างไร นะ พระศาสดาตรัสไว้เนี่ย นัยยะง่ายๆก็คือการมีศีลห้าบริบูรณ์ ห้าข้อเอง นะ โยมทำศีลห้าข้อให้ดีแล้วบวกกับ การมีโสตาปัตยังคสี การมีความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่น ไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ นะ แค่นี้โยมได้โสดาบันแล้วนะ มีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้าคือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอย อืม ก็พยายามรักษาให้ดีตรงนี้ ตอนนี้มั่นคงในพระเป็นอย่างไร นะ ออกจากห้องนี้ไปก็เขาสะกิดไปดูหมอก็ไป เขาสะกิดไปเปลี่ยนชื่อกันเถอะรู้สึกว่า ชื่อมันไม่เป็นมงคลเลยไปเหมือนกัน อ่า เอาไปเออเธอจะออกรถใช่ไหมดูฤกษ์หรือยังนะอืมน่ามีฤกษ์อีกแล้วทะเบียนสวยไหม <laughs> เลือกทะเบียนอีกแล้วตัวเลขเป็นมงคลนะ สีเป็นมงคลสีไม่ดีอะเธอเลือกไปแล้วทำยังไงอะหมอก็บอกไม่เป็นมงคลนะไม่เป็นไรติดสติ๊กเกอร์ไปอ่าจบทุกอย่างเรียบร้อย นะรถคันนี้สีแดงอ่าใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่มงคลตามแบบพระศาสดาของเรา นะ นั้น ถ้าใครยังถือสิ่งเหล่านี้อยู่เชื่อว่าโอ้มันให้ผลแน่นอนเนี่ยนั่นแสดงว่าเขายังมีความหวั่นไหวในพระรัตนตรัย นะ เพราะพระเจ้ายืนยันว่า กรรมและสุขทุกข์ไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล ไม่มีใครเป็นผู้คุ้มกฎบันดาลให้คนนี้เป็นอย่างนี้ให้คนนั้นเป็นมงคลไม่เป็นมงคลคนนี้จงเกิดอุบัติเหตุคนนี้จงรวย คนนี้จงป่วยคนนี้จงหายป่วยไม่มี นะอยู่ที่เหตุปัจจัย พุทธเจ้าบอกพวกเราทั้งหลายเนี่ยเป็นทายาทแห่ง ทายาทของกรรมนะมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย การกระทำทางกายวาจาจิตของเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นแหละเป็นตัวส่งผล เห็นไหมเรากำลังเข้าใจผิดว่ามีสิ่งหนึ่งส่งผลแต่จริงๆแล้วการกระทำของเราเองเป็นตัวส่งผลนะ กายวาจาใจของเราเนี่ย ดังนั้นโสดาบันจึงละมิจฉาทิฏฐิสี่อย่างได้ คือมิจฉาทิฏฐิว่ากรรมและสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาล สอง กรรมและสุขทุกข์เกิดจากตนเองบันดาล สาม กรรมและสุขทุกข์เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่น สี่ กรรมและสุขทุกข์เกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ สี่ความเห็นนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมด นะอยู่ในเล่มนี้เดี๋ยวต้องลองไปอ่านดูนะอ่า คิดว่าเกิดจากผู้อื่นบันดาลเนี่ยโยมก็พอจะเข้าใจได้ แต่ทีนี้พอบอกว่าแล้วไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาลอ้าว ไม่ใช่ตนเองแล้วอะไรอีกอะใช่ไหม ก็ต้องไปดูเรื่องปฏิจจสมุปบาท นะปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเป็นการอธิบาย ว่าความเป็นตัวเราเนี่ย <coughs> มันไม่ใช่ตัวเรานะมันเป็นธาตุตามธรรมชาติ มีคนถามพระศาสดาบอกว่า สลายตนะเป็นของใคร นะ ผัสสะเป็นของใคร ลูกตาเป็นของใครโยมจมูกเป็นของใคร จมูกของเราหรือเปล่านะหูของเราหรือเปล่า นะตัดหูออกไปวางนี่หูของใครลืมไว้เนี่ยนะอืมมันใช่ของใครมั้ยเนี่ย <coughs> มันไม่มีของใครอยู่เห็นนะ พอเรามาดูดูเออนะมันไม่ใช่ของใครจริงๆนะดังนั้นในสายปฏิจจสมุปบาท พุทธเจ้าให้เห็นว่าเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น <coughs> ลองไปดูคำถามไหมที่คนก็ถามว่าผัสสะเป็นของใคร เวทนาเป็นของใครตัณหาเป็นของใครนะเราก็จะบอกว่าเออเธออยากไหมฉันอยากกินเธออยากกินไหม นะเธออยากไปดูหนังไหมเนี่ยความอยากของเธอของฉันเวทนาเธอสุขฉันสุขเธอทุกข์ฉันทุกข์มีหมดเลย มีเรามีฉันแต่พุทธเจ้าบอกคนนี้ถามผิดนะ และเวลาโยมอ่านคำพุทธเจ้าโยมต้องอ่านดีๆนะเพราะพุทธเจ้าพูดละเอียดมากนะต้องแบบตั้งใจอ่านไม่งั้นจะไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องโยมลองดูภาษาแบบนี้นะ <coughs> เขาถามว่าใครเล่าย่อมรู้สึกต่ออารมณ์นะอันอื่นมีอีกไหมลองดูอันอื่น ใครเล่าย่อมสัมผัส เนี่ยสัมผัสเป็นของใครโยมมักจะบอกเธอเห็นไหมนะฉันเห็นเนี่ยมีฉันเนี่ยเวลาสัมผัสนะเธอได้ยินไหมฉันได้ยินเนี่ยสัมผัสเป็นของใคร นะ พุทธเจ้าบอกว่าไง นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลยมันไม่ใช่ปัญหาเลยนะนะ เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัสดังนี้เพราะพุทธเจ้าไม่เคยกล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัส มันจึงเป็นปัญหาไม่ได้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัสดังนี้นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่าก็ใครเล่าย่อมสัมผัสพระเจ้าข้า เห็นไหมอย่าเพิ่งเริ่มงงนะเนี่ยพุทธเจ้าจะค่อยๆพูดค่อยๆพูดอย่างนี้นะต้องตั้งใจฟังดีๆนะ ก็เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้นว่าถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า ผัสสะมีเพราะมีอะไรเป็นปัจจัยพระเจ้าข้าดังนี้แล้วนั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่าเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ดังนั้นผัสสะไม่ใช่ของใคร นะ แต่ต้องถามให้ถูกคำถามที่ถูกคือต้องถามว่าผัสสะเกิดจากอะไร นะ และผลที่ตามมาจากผัสสะนั้นมีอะไรเกิดตามมา นี่ถึงจะตอบได้ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือเพราะมีสลายตนะสลายตนะคืออะไรคืออายตนะภายในหกภายนอกหก เป็นเหตุ จึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะจึงมีเวทนาอ่า เวลาเราเห็นเราได้ยินก็ตามสิ่งที่จะตามมาในจิตของเราคือ เวทนาคือพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆ นะ โยมไปเดินห้างโยมก็ เจอโอ้เสื้อผ้าพอเห็นอืมสวยอยากซื้ออีกแล้วใช่ไหม ตากระทบเสื้อ ผัสสะเห็นนะเกิดอะไรเวทนาอืมพอใจพอพอใจปุ๊บเกิดตัณหาความอยากอ่า พออยากแล้วมันต้องได้สิตังมีใช่ไหมจ่ายเงินซื้อปุ๊บยึดเลยเสื้อฉันแต่ก่อนเสื้อห้างใช่ไหม ผัสสะเกิดเวทนาตัณหาอุปทาน นี่คือธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น ธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้นอย่างนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท นะ ชื่อมันแปลกๆหูนะโยมนะแต่มันคือตัวเรานี่แหละนะอ่าลองไปดูสายปฏิจจสมุปบาท นี่คือปฏิจจสมุปบาทลำดับเหตุของการเกิดขึ้นแห่งความตาย ทีนี้เรามาดูกลางๆสายอ่าเราจะได้ตรวจง่ายๆก่อน ผัสสะเกิดเวทนาตัณหาอุปทานอ่าเรารู้จักแล้วเห็นนะเพราะเราเดินห้างกันประจำเราก็ตรวจสายปฏิจจะได้อืม เวลาสัมผัสทางจมูกนะ เดินผ่านร้านอาหารอืมหอมหอมหอมนะฮะเลี้ยวเข้าร้านนี้ดีกว่านะปฏิจจสมุปบาทเกิดละ สัมผัสเกิดเวทนาพอใจเกิดตัณหาความอยากได้นะอ่า แต่ละอันแต่ละอันเนี่ย <coughs> ในปฏิจจสมุปบาททั้งหมดเนี่ย มันประกอบด้วยอิทัปปัจจยตา อ่าเรา ได้ศัพท์ใหม่คำละอิทัปปัจจยตา แต่ละบรรทัดเนี่ยมันคืออิทัปปัจจยตา นะแต่ละบรรทัดเอามาประกอบกันปุ๊บเรียงร้อยต่อกันเป็นปฏิจจสมุปบาท เรียงร้อยต่อกันเพราะอะไรเพราะพออันนี้เกิดอันนี้มันจะเกิดไหลตามกันมาเลยไม่ขาดตอนอย่างนี้ <coughs> เช่นว่าอะไร โยมต้องเอ่อทราบเรื่องอิทัปปัจจยตานิดหนึ่งอ่ะแต่นี้ย้อนไปดูอิทัปปัจจยตาสี่บรรทัดโยมจำให้แม่น นะ ถ้าจะสวดมนต์นะสาธยายธรรมให้สวดอิทัปปัจจยตานะอย่าลืมนะสวดสี่บรรทัดเองให้คล่อง อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปัชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป เนี่ยสิ่งนี้สิ่งนี้มันคืออะไรเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้มันคืออะไร สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ไม่มีมันคืออะไรกลับไปดูปฏิจจสุบาทเมื่อกี้ ดูสายที่ง่ายๆที่เราเข้าใจง่ายๆก่อน เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเห็นนะเมื่อสลายตนะคืออายตนะมีผัสสะย่อมมีจริงไหมอ่าเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ถ้าอายตนะไม่มีผัสสะจะไม่มีใช่ไหมอ่าถ้าลูกตาเราไม่มีผัสสะมีไม่ได้ เพราะความดับไปแห่งสลายตนะผัสสะจึงดับไปนะพอลงมาอีก เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีนี่เพราะผัสสะมีเวทนาจึงมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งผัสสะเวทนาจึงเกิดขึ้น ถ้าผัสสะไม่มีเวทนาย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งผัสสะเวทนาจึงดับไป อ่าลงมาอีก ถ้ามีเวทนาจึงมีตัณหาใช่ไหมเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ถ้าเวทนาไม่มีตัณหาย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งเวทนาตัณหาจึงดับไป โยมอยากดับตัณหาให้ดับที่เวทนา พอเกิดความพอใจ ปุ๊บโยมวางความพอใจทันที เช่นโยมอยากไปซื้อเสื้อ <coughs> พอโยมไปซื้อเสื้อปุ๊บโอ้ตาเห็นรูปพอใจเข้าไปดูใกล้ๆก็ดูไปพลิกไปพลิกมาโอ้เสื้อขาดเย็บไม่ดี หมดความพอใจเลยเห็นไหมอยากได้เกิดขึ้นไหม ไม่อยากได้แล้วความอยากดับไปทันทีเลยเพราะเห็นอาทีนวะคือโทษของมัน อ่า พุทธเจ้าจึงบัญญัติว่าบุคคลใดมาตามเห็นอาทีนวะของสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยคนนั้นจะละตัณหาได้ เห็นไหม จึงมีการพิจารณาอสุภะ นะความไม่งามของกายพิจารณาอาหารให้เป็นปฏิกูลพิจารณาความดับของอุเบกขาพิจารณาความดับของสุขของทุกข์นี่แหละโทษของมัน โยมเห็นโทษมันเรื่อยๆเห็นโทษเห็นโทษเห็นโทษ ที่สุดโยมจะคลายความอยากจากมันได้ นั่นคือโยมจะถอนอุปทานจากขันธ์ทั้งห้าได้นั่นเองเข้าใจไหมลำดับขั้นมันเป็นอย่างนี้ และนี้คือคุณสมบัติของผู้ที่เรียกว่าเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วง อ่าพวกเราทั้งหลายอยู่ในตึกรามบ้านช่องอยู่ในสิ่งที่สวยงามเรียกว่าเนื้อที่นอนจมบ่วงนะอ่าบ่วงคืออะไรรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าพอใจน่าปรารถนา แต่อยู่ในลักษณะท่าทางพร้อมที่จะกระโดดออกจากบ่วงคืออะไรนะ ก็คือผู้ที่รู้อัสสาทะรสอร่อย ของรูปเสียงกลิ่นรส รู้อาทินวะคือโทษของมัน และรู้นิสรณะ อุบายเครื่องออกไปพ้นจากสิ่งเหล่านั้นตามที่เป็นจริง ใครรู้สามอันนี้พระศาสดาบอกว่าเธอเป็นเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วงเพราะอยู่ในลักษณะท่าทางพร้อมที่จะกระโดดออกจากบ่วงอ่า นะ <coughs> เห็นไหมว่าคำพระผู้มีพระภาคเจ้าจะโยงใยกันหมดทุกพระสูตรสิ่งที่อาตมาเอามาบอกให้โยมเนี่ยเป็นพุทธวจนะทั้งหมด ไม่มีคำของอาจารย์คนไหนสาวกมีคำสอนไม่ได้ นะ คำสอนสาวกไม่มี นะมีแต่คำสอนศาสดา นะ ถ้าสาวกเอาคำศาสดามาสอนแล้วบอกเป็นคำสอนตัวเองผู้เจ้าบอกเป็นมหาโจรชั้นเลิศประเภทที่สองในห้าจำพวกเรียกว่าขโมยธรรม นะ เพราะธรรมะผู้เจ้าประกาศเลยว่าเป็นของตถาคตนะ <laughs> เราต้องบอกว่าธรรมะที่เราแสดงนั้นเป็นของพระพุทธเจ้า <coughs> ถ้าโยมไปดูใน ในสยามรัฐเนี่ย นะพระไตรปิฎกอันนี้ โยมจะเห็นว่าลูกศิษย์พุทธเจ้าเกือบทุกๆคนเนี่ยจะใช้คำตอบ จะตอบคำถามโดยคำพระศาสดา เช่นภารทวาชะเนี่ยพระมหากษัตริย์มาถามภารทวาชะถามปัญหามาปุ๊บภารทวาชะบอกพระตถาคตตรัสว่าอย่างนี้ถามปัญหาที่สองพระตถาคตตรัสว่าอย่างนี้ถามปัญหาที่สามพระตถาคตตรัสว่าอย่างนี้ ไม่บอกคำตัวเองไม่มี นะ เขาจะวิเคราะห์ว่าคำถามเนี่ยผู้เจ้าตรัสตอบอะไรไว้เขาจะบอกคำนั้นไป นะ หลักการเดียวกันนี่คือหลักการของการถ่ายทอด ของสาวกในครั้งพุทธกาล อาตมาก็จะใช้หลักการนี้เหมือนกัน ดังนั้นเวลาโยมถามมาปุ๊บเนี่ยอาตมาจะบอกอ๋อผู้เจ้าตอบว่าอย่างนี้ และผู้เจ้าโยมจะทราบว่าตอบปัญหาของคนทั้งโลกไปหมดแล้ว นะ ตอบปัญหาของเทวดาของพรหมของมนุษย์ รู้กระทั่งมนุษย์ทั่วโลกเนี่ยมีความเห็นหกสิบสองแบบเรียกว่าทิฏฐิหกสิบสอง นะ พรหมคิดยังไงเทวดาคิดยังไงมนุษย์คิดยังไง เดรัจฉานคิดยังไง เช่นพวกสัตว์จำพวกวินิบาตเนี่ยผู้เจ้าบอกว่า มันคิดแต่การเคี้ยวกินกัน สัตว์ใหญ่มันจะกินสัตว์เล็ก ดังนั้นอกุศลในจิตมันจึงมีมากการที่จะเปลี่ยนภพภูมิของสัตว์พวกนี้ขึ้นมาสูงขึ้นเนี่ยจึงเกิดขึ้นได้ยาก เพราะมันมีแต่อกุศลในจิตอยู่ตลอดเวลาเห็นนะผู้เจ้ารู้แม้ความคิดของสัตว์ทั้งหมดนะ ดังนั้นเราอาจจะเคยได้ยินคำพูดอีกคำว่าเออเลือกวิธีประพฤติปฏิบัติเนี่ยตามจริตของตนเอง ผู้เจ้าไม่เคยสอนอีกเรื่องนี้นะแก้ไขดีๆนะ ผู้เจ้าให้เลือกตามที่พระองค์สรรเสริญ ในพระสูตรที่ว่ามหาชนจะเดินตาม สิ่งที่พระเจ้าสรรเสริญเอาไว้ นะดังนั้นพระเจ้าในเมื่อรู้เนี่ยทุกคนความเห็นทุกคนหมดแล้วว่าเป็นยังไงอินทรีย์แก่กล้าบ้างอ่อนบ้างธุลีในดวงตามากบ้างน้อยบ้างปุ๊บเนี่ยพระเจ้าจะ ต้องสรรเสริญเอาไว้ว่ามรรควิธีไหนดีมหาชนจะได้เดินตามได้ เพราะเจ้าตัวเราทุกคนก็ไม่รู้ว่า เรามีอินทรีย์แก่กล้ามากหรือน้อยแค่ไหน ดังนั้นอย่าไปเลือกตามความอยากตัณหาของเราไม่ใช่ต้องเลือกตามพระพุทธเจ้าเข้าใจไหมอ่าเป็นอย่างนี้